ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ก็ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้เราพบเจอกันอยู่ที่ บริษัทบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่านนะครับ วันนี้ก็กับภารกิจใหม่ครับนะครับนำตัวเจ้า 312D นะครับของคุณพี่ธงชัยนะครับ เข้างานซ่อมกันนะครับ เป็นตัว 3617อ้อนะครับ ก็เป็นตัว 3617เป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ย้ายน้องนะครับ เข้าโรงซ่อมกันนะครับ วันนี้ นะครับก็คุณลูกค้ามีฤกษ์ที่ระบุออกมาเป็นวันที่ นี่ 25 สิงหานะครับ ก็โอ้ใกล้จะปลายปีแล้วครับพี่น้องนะปีนี้บ่าวโจ้ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะใช้ชีวิตไปวันๆนะครับเดี๋ยวไปตามทีมช่างมาย้ายรถก่อนนะครับ ก็ 312D คันนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราทำให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันนะครับบูชลงสลักนะครับ ก็พูดง่ายก็คือออปชั่นเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คระบบลายหัวเจาะนะครับ เพราะว่าตัวนี้คุณลูกค้าใช้ในงานลายหัวเจาะนะครับ ก็ รายการทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 20 รายการนะครับ ก็มี เปลี่ยนใบแท็กนะครับจาก 50 เซนเป็น 70 เซนนะครับ ตรวจเช็คระบบลายหัวเจาะให้พร้อมใช้งาน นะครับ เปลี่ยนถ่ายระบบน้ำมันพร้อมไส้กรองนะครับ เปลี่ยนซีลกระบอกที่รั่วนะครับ เช็คระบบความร้อน เจาะแผงค้างให้ใหม่นะครับ เช็คระบบไฟฟ้า นะครับ แล้วก็จับแรงดันครับ แล้วก็ <coughs> โอ้ลมแรงครับ อ๋อเช็คระบบช่วงล่าง เช็คระบบช่วงล่างครับ แล้วก็ เสริมเฟรมล้อน้ำเสริมหน้าอาร์ม เจ็บ มาโอ้ยพอใดก็เปิดเพลงกินใจ นะครับ แล้วก็ล้างหม้อน้ำครับ เช็ครั่วซึม เดี๋ยวหาทีมงานก่อน
กำลังมีงานอยู่
จัดด่วนพี่งานด่วนเลย
ใช่ได้ของใช่ได้
ใช่ได้ครับ <coughs> เดี๋ยวให้ ทีมช่าง <coughs> ครับช่วงนี้ก็ เสียงนะครับ ไม่มาเลย ย้ายไปเลย ครับเดี๋ยวเราจะไปย้ายรถกันสอนไม่ใส่สอนไม่ใส่
น้ำมัน
อ๋อ โอ้ยไม่ต้องถือไปหรอกเอกสารน่ะโอ้ย ดีดมาได้นะ โอ้ยเนาะ ครับวันนี้ก็ วันที่5ครับวันที่5นะครับวันที่5ที่5เดือนสิงหาครับ นะครับก็ใกล้จะปลายปีแล้วนะครับก็แป๊บๆนะครับปลายปีโอ้ ปีนี้ทำไมเหนื่อยแท้พี่น้อง นะครับ ปีนี้ก็แก่ลงไปเยอะครับ <laughs> เอา ครับสู้ๆกันไปครับ <coughs> ปีนี้ เบาแคบไปนะพี่ ไม่ใช่เอาจับไปก่อนนี่ไม่ใช่แคบไปก่อนเนาะ นี่นะครับก็เป็นตัว 312D นะฮะตัวนี้ปี 2013 นะครับก็เป็นของคุณพี่ธงชัยนะครับตัวนี้ก็จะไปใช้งานกันอยู่ที่ พระประแดงนะครับนี่ตัวรถมาสวยมากนะครับระบบรางหัวเจาะมาพร้อมตั้งแต่โรงงานเลยนะครับแท็ก50 เซนครับมีเกียร์ยางแต่เรื่องแท็กไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป็นใบแท็ก70 เซนนะครับนี่ เป็นรถปี 2013 นะครับตัวนี้เป็นออปชั่นเต็มเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแท็กใหญ่ให้นะครับแล้วก็ตรวจเช็คสภาพให้ท่านพร้อมใช้งานนะครับระบบน้ำมันนะฮะเปลี่ยนถ่ายให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิงนะครับหม้อน้ำถอดล้างให้ใหม่นะครับ ว้าว ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับว่าสินค้าเรามาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พอเราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จสับเรียบร้อยเราก็จะทำการ นะครับ เดินเพื่อจะเข้าไปที่ระบบซ่อมบำรุงนะครับก็จะทำการรื้อนะครับแล้วก็ตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดอู้ตัวนี้สภาพสวยครับสีสัน เป็นเมื่อกี้ใบใหญ่ จะเดินไปครับ ออกแถว2เด้อ บอกออกแสง2แถวแรกไปไปไหนได้ตัน แคทนี่ช่วงนี้แคทขายดีนะครับ แต่รถมาใหม่มีแต่คันสวยๆครับนี่ ให้เรียบร้อยโอ้สวยงาม ตอนนี้มีกล้องมองหลังนะครับกับ 312D ปี 2013 ครับ อันนี้ก็ทำให้ใหม่หมดนะครับปลายทางไปยังพระประแดงครับ ครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะครับพร้อมงานบริการทางการขายพร้อมงานตรวจเช็คสภาพให้ท่านพร้อมใช้งานนะครับเราก็ มีท่านเลือกนะฮะหลายรุ่นหลายราคานะครับราคารถก็มีตั้งแต่ราคา1 ล้าน 1,300,000นะฮะ1,300,000 980,000นะครับล้านนิดๆโอ้จนถึง ล้านปลายๆนะครับก็สำหรับแคตเตอร์วิลล่านะครับก็จะมี 312D 312 312E 32E นี่มาใหม่นะครับมาใหม่อีก2คันมีเป็น3คัน นะครับแล้วก็ 312C นะครับก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ 312D 312D นี้ก็มีอยู่ มาใหม่อีก3นะครับ มาใหม่3คันนะครับมาใหม่ก็มีราคาอยู่ล้าน55ล้าน45นะครับสำหรับ 312D นะครับแล้วก็มีล้าน85ล้าน75นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีเนาะนะครับ ถ้าเป็นปี 2013 นะครับก็จะอยู่ราคาอยู่ประมาณล้าน7ล้าน8นะครับก็อยู่ราคาประมาณเล้งๆนี้นะครับโอ้ นี่นะครับอันนี้ก็ปี 2013 ครับ1 2 3 คันนะฮะปีเดียวกัน นี่ครับสวยๆนะครับ นี่ก็มีแท็กใหญ่ครับ แท็กใหญ่ แล้วก็ 320นะ320เรามีทั้ง 320D 320E นะครับ ครับจอดเรียงกันเลยนะครับ 320D นี่ 320D มีอยู่1 2 3 4 คันนะครับมี4คัน นะครับ อันนี้ก็จะ เข้าไป ตรวจเช็คสภาพครับ นี่นะครับก็ แถวนี้ก็คือมาใหม่นะครับมาใหม่ ก็มี 312E R พิเศษนะครับบุ้งกีใหญ่เด้อตัวนี้ นะเป็นบุ้งกี 0.5 บอกนะครับแต่เมื่อกี้ใบใหญ่มากนะครับ เป็น R พิเศษเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาเลือกชมครับ แล้วก็ 312D ปี 2013 นะฮะ1คันนะที่เข้ามาใหม่ นะครับแล้วก็ 312D นะครับตัวนี้น่าจะปี 2011 บอกนะครับแล้วก็ปี 2012 นะครับก็มีหลายราคาให้ FC ท่านได้เลือกชมนะฮะเลือกชมเลือกซื้อกันนะฮะก็มี ล้านสี่ ล้านสี่ล้านห้าประมาณนี้นะครับ สมิโตโมก็ยังอยู่เด้อนะครับสมิโตโมก็ยังอยู่ นะครับสมิโตโมก็ยังอยู่นะครับโอ้รถมีหลายคันนะฮะมีหลายรุ่นนะพอพูดง่ายๆคือยกกองทัพรถเก่าญี่ปุ่นนะมาวางที่เมืองไทยเลยนะครับชอบรุ่นไหนตัวไหนนะครับก็กิ้งก้างสอบถามเข้ามาได้ นะครับนี่ อันนี้ก็สมิโตโมครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,650,000 บาททำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ราคานี้เสร็จสรรพออกไปเหมือนรถใหม่ๆป้ายแดงเลย นะครับ นี่นะครับก็เวลาเราทำการซื้อขายก็จะย้ายกันมาแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวกำลัง หาที่เข้าครับ ครับก็ สำหรับภารกิจพาน้องเข้าโรงซ่อม ครับก็เป็นว่าเสร็จสรรพพิธีครับเดี๋ยวผมไปเอารายการไปให้ทีมช่างเขาก่อน นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจ กับทีมงานบางนาแทรคเตอร์ด้วยดีเสมอมานะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ครับ บริษัทนำเข้ารถเก่าญี่ปุ่นแท้ๆ 100% นะครับไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ มีบริการหลังการขายครับ มีระบบไฟแนนซ์ให้ นะครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ